ปิดมาจังหวะนี้บอดี เอาถือสกัดล้มลงไปผู้ตัดสินเมื่อวานจะไหนให้เล่นต่อ บานอยู่ที่แอดแอดเตะขึ้นมา ขีดสาครจะเข้าบานแต่ว่าบานบ่ถึง ลูคาส บุญพระจันทร์ มโนลมเปลี่ยนออกขวาเลียวตะเลียวตาถอยหลังเล่นบานจังหวะนี้ต้องสกัดออกไปก่อน พระเสาพระเสาพาบานมาถึกทั้ง บุญพระจันทร์สกัดออกเป็นบานของมาสเตอร์เซเว่น ลาเฟล ลาเฟลถึงดาบสองสุดท้ายโอ้ยแลนใส่เข่า จังหวะล่ม ยังได้อยู่โอ้ยจังหวะนี้เข่าหนักแล้วบุญทวี โอ
เอาอุ้ย
้ ย
จังหวะนี้
มาเลย
บุญทวี
ลาเฟลถึงดาบสองสุดท้ายโอ้ยแลนใส่เข่า โอ้โหจังหวะล่ม ยังได้อยู่โอ้ยจังหวะนี้เข้าหนักแล้วบุญทวี โอ้ย จังหวะนี้มาเลยบุญทวี
โอ้โหเบิ่งแล้วนี่ผู้ตัดสินนี่ต้องได้เข้ามาช่วยกันนะทางอาจารย์สมภวันเอง และอาจารย์กีฬาคือนักเตะหลายๆคนที่อารมณ์ฮ้อนนี่พยายามแล่นเข้าหากันเลย
อืม
ต้องได้แยกเอาโดยเฉพาะเป็นคู่กรณีนี่ออกไปก่อน
ที่แล่นเข้าไปหาบุญทวีเป็นทั้งซาโตชิเนาะ นักเตะหมายเลขเจ็ด แต่ที่แน่ๆนี่นอนเจ็บอยู่กลางสนามนี่มีสองคน เบิ่งว่าบทลงโทษของบุญทวีนี่จะออกสี่
โอ้ในเกมนี้มาเดือดในระยะท้ายเกมแต่ที่จริงแล้วในระยะต้นเกมดำเนินมาก็มีจังหวะที่ตอดอยู่ได้หลายครั้ง แต่ว่ายังบุญแฮงถึงจังหวะนี้
สังเกตเบิ่งทั้ง ลูค้าต้องดึงสายซนไว้เนาะหัวลมของสายซนดี
โอ้เจอ
นักเตะส่วนหลายฮู้จักกันหมดเนาะในในสนามนี่ฮู้จักกันหมดเลยทั้งนักเตะต่างชาติทั้งนักเตะลาวแต่ที่แน่ๆก็คือนักเตะญี่ปุ่นสองคนนี่ห่างก็มาเล่นในลาวปีนี้ปีทบิดเนาะ
คือคือในตอนนี้ทั้งอาจารย์สวยอาจารย์สมพันธ์อาจารย์กิลาแต่ว่าผู้ที่เห็นเหตุการณ์ใกล้กุนมูนี่สิเป็นอาจารย์สมภวัน
อันนี้ลุกขึ้นมานั่งได้แล้วคือซาโตชิอีกคนหนึ่งถือ เออมันจะถือเก็บตกบ่ ถือเก็บตกนี่มันไผ่เนาะนี่
ที่เราเห็นจังหวะต้นนี่จะเป็นทั้งทั้งอันนะบุญทวีแน่นอนแต่ว่าส่วนจังหวะที่สองนี่แหละคือแม่นไผ่
อืม
หรือว่ามีเหตุการณ์อย่างเกิดขึ้น ตอนนี้ทั้งอาจารย์สวยก็ กำลังปรึกษากับทางอาจารย์กีฬาอยู่คือผู้ใดเห็นอย่างนี้ก็ต้องมาเว้ากันก่อน
ก็คือที่แน่ๆตอนนี้เจ็บสองคนนี่เป็นนักเตะทั้งญี่ปุ่นเบิดสองเลย เป็นซาโตชิกับเรียวตะ เบิ่งว่าจะเป็นอย่างเหลืองหรือบ่หรือแนวใดเหลืองเนาะคาดเหลืองไปก่อน
ให้เรื่อง
มีเหลืองไปอีกบ่อาจารย์สวยแจกไปหนึ่งเหลืองคือบุญทวี ທີ່ໄປ อู้ ມະຫາສາຍຊົນ ຄັນມະຫາສາຍຊົນເປັນແດງ
ໂອ້ຍ
ສາຍຊົນໜ້າ ຈະໄປ ປະທະໃສ່
ສະແດງ ສະແດງວ່າ ເປັນຈັງຫວະທີສອງ
ຈັງຫວະສອງໃສ່ ກັບລຽວຕະ
ເອີ ຄືຈັງຫວະທີ່ເຮົາບໍ່ ເຫັນຊັດເຈນເນາະ ແຕ່ວ່າຄືສາຍຊົນນີ້ເປັນແດງໂດຍຕົງ
ອືມ ສາຍຊົນນີ້ໜ້າຈະໄປປະທະໃສ່ກັບ ທັງລຽວຕະໃນຈັງຫວະສອງເນາະ ແຕ່ວ່າຈັງຫວະໜຶ່ງນີ້ແມ່ນບຸນທະວີ ຄູ່ກໍລະນີບຸນທະວີກັບທາງຊາໂຕຊິ ສ່ວນຄູ່ກໍລະນີຄູ່ສອງໜ້າຈະເປັນລຽວຕາກັບທາງສາຍຊົນ ສຸດທ້າຍມາໄດ້ບັດແດງໄປນະສຳລັບທາງສາຍຊົນຂຸນຊຳນານ
ເຈົ້າ ອືມ ແຕ່ວ່າສາຍຊົນນີ້ແດງຄືແດງໂດຍຕົງ
ແດງ ໂດຍຕົງ
ຈະບໍ່ ແມ່ນສອງເຫຼືອງ
ບໍ່ໄລ່ເຫຼືອງທີ່ຜ່ານມາອີກนะนี่
ໂອ້ ຖືວ່າ ແບບນີ້ກໍແບນສາມ
ນັ່ງ ນັ່ງຍາວສາມນັດ ອ່ະ.